สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้ก็พามาดูมะพร้าวบอนไซอีกแล้วครับ ก็ ถ้าเรากรีดแล้วครับ อ่า ก้านมันล้มหรือว่าก้านพับนะครับ หรือว่าก้านงอนะครับ เราก็ใช้ เชือกฟางครับผมในการมัดเอาไว้นะครับ แต่ถ้าต้นไหนที่มันไม่ล้มก็ อ่า ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเลยครับ ปล่อยให้มันโตไปเลย เดี๋ยวมันก็จะ อ่า ตั้งตัวเองได้ครับ มันก็จะตรงเองนะครับ ถ้ามันงอก็หัน หันมุมแสงแดดหันใหม่ครับ หันหลังให้ดวงอาทิตย์ครับ มันก็สามารถ ตรงกลับคืนมาได้ครับ อ่า หลักการทำ ตอนแรกครับผม ครั้งแรกก็เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ฉีกเอา ยอดออกครับ ก็คือการเปิดยอดเนาะ เป็นการเปิดยอดก็ มันจะเริ่มมีใบเล็กขึ้นมา เป็นใบแรกครับ ใบเล็กใบแรกขึ้นมา แล้วก็เปิดยอดนะครับผม ครับ การเปิดยอดก็ไม่ยากครับผม ก็คือการใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้ครับ มากรีด เบาๆ นะครับ เบาๆ แล้วก็ ฉีกนะครับ ฉีกเป็นแสกนะครับผม ฉีกเป็นแสก ให้มันแห้งนะครับ พอมันแห้งแล้วก็มาคว้านออก ถามว่าทำไมถึงไม่ไม่คว้านตั้งแต่แรก ไม่คว้านออกเลยครับ เพราะว่าการคว้านเนี่ย มีดนะครับ มันจะเลยเข้าหน่อหน่ออ่อน ทำให้หน่อขาดได้ครับ เพราะว่าหน่อยังเล็กอยู่ แล้วก็เป็น มันอ่อนอยู่นะครับ มันยังไม่เป็นการที่แข็งแรง ก็เลยต้องฉีกไว้ก่อนครับ ถ้าเราคว้านเลยเนี่ย มีโอกาสยอดขาดได้นะครับ เพราะว่ามีดเนี่ยเราอาจจะยั้งมือไม่ทัน อาจจะยั้งมือไม่ได้ก็ทำให้ยอดขาดได้ครับ ก็เลยฉีกไว้ก่อน เมื่อเราฉีกแล้วนะครับ มันจะแห้งครับ มันจะแห้ง พอมันแห้ง แล้วก็แต่งเยื่อหุ้มตรงกลางออก นะครับ แต่งไปเรื่อยครับ มันจะโตไปเรื่อยเนาะ พอมันแห้งแล้วก็ คว้านออกนะครับ คว้านออกเลย เพราะว่า ตอนนี้ก้านมันเริ่มแข็งแรงแล้ว นะครับ ก้านเริ่มแข็งแรง นะครับ อันนี้เป็นต้นที่ อ่ามันยาวเกินไปนะครับ ผมก็เลยทำการ ตัดนะครับ ตัดประมาณสองนิ้วครับผม ประมาณสามเซน ประมาณสามเซนนะครับ ถ้าเราตัดหนึ่งนิ้วเนี่ยมันจะ สั้นเกินไป อาจจะไม่งอกได้ครับ ประมาณสอง สองนิ้ว หรือว่าสามเซนสี่เซนประมาณนี้ งอกได้ครับ นะครับก็ไม่สูงนะครับ งอกใหม่นะครับ อ่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องตัดทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องตัดเลยนะครับ ถ้าเรากรีดเอาเยื่อหุ้มออกมันก็ไม่สูงแล้วนะครับ ที่เราตัดเพราะว่า มันสูงครับ มันสูงก็เลยตัดนะครับ แต่ถ้าต้นไหนที่มันไม่สูงไม่สูงเราก็ไม่ตัดนะครับ ไม่ต้องตัดนะ นะครับ อย่างต้นนี้ครับก็เริ่มสูงแต่ว่าไม่ต้องตัดเพราะว่า เรา กรีดเอา เยื่อหุ้มออกแล้วนะครับ กรีดเยื่อหุ้ม ก็ไม่ต้องตัดนะครับ มันก็เตี้ยได้ครับนี่ครับ ผมตัดอยู่ประมาณสองต้นสามต้นนี่แหละครับ เพราะว่า มันยาวนะครับดูไม่ทันก็เลยยาวนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ เตี้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้ตัดนะ กรีดแค่เยื่อหุ้มนะครับตัวนี้ครับ กรีดแค่เยื่อหุ้ม นะครับก็ มันจะสร้างไอ้เยื่อตัวนี้ขึ้นมาใหม่ครับนี่ครับ ตลอดเวลาเลยครับประมาณสองวันสามวันก็สร้างมาแล้วครับนี่ครับ สร้างให้ห่อก้านให้ก้านมันยาวนะครับ ต้องมาคอยกรีดออกครับ มันก็จะสั้นอยู่ ตลอดนะครับ นะครับก็ ประมาณนี้มันก็จะเตี้ยอยู่นะครับ เดี๋ยวพาดูต้นที่ผมตัดครับ อันนี้ไม่ตัดนะอันนี้คือ อ่า กรีดเอาเยื่อหุ้มออกนะครับกรีดเยื่อออกนะครับ อันนี้คือต้นตัดครับผม นี่คือต้นตัดนะเพราะว่า มันยาวเกินไปก็เลยตัดนะครับ เนี่ยเป็นรอยตัดที่ใบนะครับรอยตัดตรงนี้นะครับประมาณนี้ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับรอยตัดนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ตัดครับเพราะว่ามันยาวเกินไปนะครับยาวเกินไปก็ตัด แต่ยอดมาใหม่ก็จะไม่สูงนะครับ อันนี้ก็ยาวเกินไปนะครับผม ปล่อยยาวเกินไป ก็ไม่สวยครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ อ่านี่ผมตัดแล้วครับนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัดไว้แต่ว่าเหลือก้านหนึ่งไว้เพื่อให้มันมันรอดนะครับมันจะไม่ตายนะครับ แต่ก้านหนึ่งไว้นะครับ นี่ครับตัด ตัดแล้วยอดใหม่ก็จะขึ้นมานะครับก็จะไม่สูงนะครับ แล้วก็แต่ง เยื่อออกนะครับ แต่งเยื่อหุ้มนะครับแต่งออกเลยนะครับ นี่ครับรอยตัดนะครับ รอยตัดนะครับ ส่วนนี้เป็นยอดใหม่ตรงกลางยอดใหม่นะครับ นี่ครับ ก็กรีดเอาเยื่อออกครับเยื่อหุ้มนะครับ นะครับประมาณนี้ ก็จะไม่สูงแล้วนะครับ ต้นไหนสูงก็ทำให้เตี้ยได้ครับผม อันนี้ไม่ได้ตัดครับนี่เป็นยอดธรรมชาติเลย แต่ว่าเอาเยื่อออกนะครับ เยื่อออกตรงกลางออกนะครับ ก็ไม่สูงนะครับนะครับ ไม่สูงเตี้ยแล้วครับ ต้นนี้ก็เป็นการเขียงครับ เขียงหมายถึงการตัดก้านทิ้งหมดเลยนะครับ คล้ายๆการตัดนั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้คือยอดใหม่ครับยอดใหม่ก็ เตี้ยนะครับผมไม่สูงครับ นี่ครับมะพร้าวมะพร้าวแคะนะครับตัวนี้ครับ นี่คือบอนไซมะพร้าวครับผม นะครับหรือว่าต้นไม้แคะนั่นเองนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็ ปลูกทั้งเปลือกนะครับ ไม่ได้แกะนะครับไม่ได้แกะไม่ได้ปอกนะครับ ทั้งเปลือกเลยนะครับ แล้วก็เอาดินถมนะครับ นะครับก้านดูสวยงามดีครับตัวนี้ก้านเหลืองครับ นะครับ ใบก็กำลังพุ่งครับ กำลังงามนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ